ข้าวจี่ยัดไส้ปลาแดกนะคะ เป็นหยังมันจะว่าเป็นตาแซ่บอ่ะ ปลาแดกแซ่บแซ่บ นี่สิเคลียร์เถ้าออก เอาขี้ถ่านไปถิ่มก่อน นี่ละ เตาจี่ข้าวข่อยสิเป็นจั่งซี้ละ วิถีไฮโซนะเขาทำกัน เห็นบ่นี่ อ่อนใกล้ได้แล้ว เคลียร์อีกจักหน่อย หิวข้าว บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว อันมื้อนี้เพิ่งไปตลาดมา พอดีว่าบักฮุ่งเบิด ก็เลยไปซื้อบักฮุ่ง ไปซื้อผักกันจอง มันชื่อผักกันจองหรือผักพายเด้อ ตามหาผักพายหรือผักกันจองได้มาสองห่อค่ะ มื้อนี้ค่ะ ไปเช็คราคามาแล้ว ห่อหนึ่งอะ ตีเป็นเงินไทยตกอยู่ห่อละ 150 เนี่ย ผักพายผักคันจองนะ เนี่ย มาสองห่อเลยมื้อนี้ ผักคันจอง ผักคันจอง ผักพายน่ะ เขาเอิ้นผักพายเนาะ อันใบเตย ซื้อใบเตยมาพร้อมพอดี อันนี่ใบเตยเขาอันแพ็คขายมากสิ ใบเตยแพ็คนี่ 45 บาท นี่ 45 บาท พอดีข่อยซื้อไส้ตันมาไหม ไส้ตันเป็นแพ็คไอ้เขาฟรีซมา โฟรเซนมา ก็เลยสิว่ามาต้ม ก็เลยสิต้มใส่ใบเตยนะ ก็เลยต้องซื้อมานำ เอาสิมาเบิ่งกระชาย กระชายอันนี้ราคา 60 บาท 60 กว่าบาท 65 บาท ใช่ไหม เพราะเคยตีเป็นแบบปัดเนาะ 65 บาท เอาไว้ได้เฮ็ดน้ำขนมจีนนะ ซื้อขนมจีน บักหุ่ง ขี้คร้านไปซื้อดูไหม ขับรถไป ไปซื้อมาสองหน่วยเลย บักหุ่งข่อยจักบาท สองหน่วยนี่ สองหน่วยนี่ตกอยู่ 700 มะละกอสองลูก 700 บาท กินแล้วบินได้ แซ่บถึงใจ ไส้ทะลัก เกิดชาติหน้า สิเป็นเทวดา เป็นเทพบักหุ่ง สองลูก 700 แต่ก็กินคือเก่า เพราะอยู่นี่มันบ่มี ปลูกบ่ได้คือบ้านเฮา อดเอา แต่กลับไปกินอยู่บ้าน โอ้ สองโล สองหน่วย 700 เนาะ โอ้ อ่ะ ซื้อแล้ว จะคิดตน โควิดมา อยากกินหยังก็ฟ้าวกิน สองลูก 700 เด้อ ขอย้ำ สองลูก 700 บาทนะ มะละกอเด้อ บักหุ่ง อันน่ะ มาถึงที่ตำบักหุ่ง ข่อยอันคิดอยากอันผักบุ้งบ้านเฮานั่นไหม บ้านเฮาเอิ้นผักบุ้งยืดน้ำเด้เนาะ แม่นบ่ ผักบุ้งอะ ที่สมัยตะกี้เฮาน้อยๆ เฮากินกับตำบักหุ่งอะ บ่รู้ว่าทุกมื้อนี้มันยังมีบ่ ผักบุ้งห่อนี้ 120 120 บาท ห่อนี้ 120 นะ 120 บาท มันเท่าไหร่มันแสบเด้อมันแสบมันแสบ อันนี้ผักกระเฉดน้ำนะคะ ผักกระเฉดน้ำนะคะ ผักกระเฉดน้ำนะคะ นี่ซ้ำนี่ละ150 บาท ซื้อมาอย่างฮะ กินก็ตำบักหุ่งได้บ่เขาบ่เคยกินก็ตำบักหุ่งเสีย เห็นมันงามไหมมันยอดเห็นบ่ยอดมันงามก็ได้ซื้อมาไหม150 บาท ซื้อมาให้หยังเสียหยังกินเนาะบัดนี้ กินกับ ทำยำเนาะยำผักกระเฉดเนาะ จังคืดที่หลังซื้อมาแล้วกระซัง ก็มีซ้ำนี่ล่ะผักอันซื้อเขาซื้อมากินก็ตำบักหุ่งซื้อๆไหม เพราะว่าราคาคร่าวๆข่อยก็เบิ่งไปแล้วข่อยมาอัปเกรดราคาผักให้ผู้เจ้าเบิ่งซื้อเพราะว่าข่อยได้ยินข่าวว่าเมืองไทยราคาขึ้นหลายอยู่นี่ก็ มันก็ขึ้นอ่ะ มันก็แพงปกติของมันอยู่แล้วอะนะ อัน พิเศษสุดนะคะดิฉันได้มาสองกระปุกสองกระปุกนะคะ ผู้เจ้าว่าอย่าง แจ่วปลาแดกนะ ปลาแดกบองปลาแดกบอง ปลาแดกบอง อันนี้120กระปุกหนึ่งเนี่ยนะ120ขอบ่รู้ว่าบ้านเฮาซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ อันเนี้ย120 บาท กว่าๆแต่ว่าข้อยก็ตีเอาแบบราคาขึ้นขึ้นลงลงเงินไทยนะ ราคามาตรฐานนะตีไป120ถ้ามันนี่ก็สิบ่เกิน130ดอก120 บาท ตำปลาแดกไหม ก็สิอัน ดังไฟไว้ของหันก็สิไปจี้เขาใส่ไข่แล้วก็มาจ้ำตำปลาแดกนะก็เลยซื้อมาสองกระปุก แต่ว่าบ่ทันได้ซิมเด้เดี๋ยวสิพาไปซิมทีหลังว่าโอเคว่าไอ้รสชาติมันผ่านบ่คือบ้านเฮาตำบ่นะแต่เขาบอกต้นตำรับแท้พุ่นเด้ ไปลองเบิ่งไปจี้เขาซะก่อนแล้วสิมาซิมพาไปซิม อัน ปั้นเขาแล้วนะ เพิ่งปั้นเขาไปเป็นอันแหลมจอดรอดเนาะเป็น <laughs> อัน พอสิมาซิมก็อันตำอันนี้เด้อ ก็สิลองอัน กินปลาแดกแท้บ้านเฮาอีหลีเด้อ นะเดี๋ยวก็สิมาซิมเบิ่งนะเป็นไง แซ่บ เอาอันนี้นี่ล่ะ แซ่บ คือบ้านเฮาเลย อีหลี แซ่บแซ่บ เบิ่งเด้อยี่ห้อนี่เด้อ เนี่ยแซ่บ ข่อยคอนเฟิร์มแซ่บอีหลีแซ่บ นี่ มันกระปุกแดงๆนะค่ะข่อยซื้อมาสองกระปุก อันนี้ก็หอม อันนี้ก็หอม ของแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ข่อยบ่โอเค ข่อยบ่ให้เบิ่งยี่ห้อเด้อ เขาสิด่าข่อยเด้อ <laughs> ข่อยบ่โอเค LINDA ไม่โอเคกับสิ่งนี้ บ่แซ่บ แต่ว่าถ้าผู้ใดออกเปรี้ยวๆแน่ก็สิมัก แต่ว่าข่อยว่ามันรสชาติมันบ่คือแบบบ้านเฮา อันเนี้ยรสชาติแท้ๆบ้านเฮาเลยนี่ แซ่บ พอดีก็ใจเอาเนาะ ใจรักคัก สิล่ะเขาว่าวิถีไฮโซเนาะ บ่โดนแป๊บเดียวก็ได้กิน จี่ข้าวไฟแฮงแบบนี้ วิถีไฮโซ เสร็จแล้ว เห็นบ่ กับตำปลาแดก แซ่บแล้ว แต่แซ่บอ่ะ หอม นะ กินกับตำปลาแดก บ้านข่อยเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งซี้เด้ เขาเจ้าสิบีมันออกมาจั่งซี้ บีมันออกมา บีออกมาจั่งซี้เนาะ แล้วก็เพิ่นก็สิเอาอันปลาแดกนะ ตำปลาแดก ยัดใส่ นี่ ยัดใส่ข้างในจั่งซี้ ให้มันเป็นจั่งซี้ ข้าวจี่ยัดไส้ปลาแดกนะคะ เป็นหยังมันจะว่าเป็นตาแซ่บอ่ะ ปลาแดกแซ่บแซ่บ แล้วก็ปิดไว้จั่งซี้ มันเป็นสิเป็นจั่งซี้บ่ หอมหอม ซิมเบิ่งนะ แซ่บ มันจะลงตอนปลาแดกข้างใน ป๊าด แซ่บโสตาย แล้วก็สิยัดปลาแดกใส่อีกนะ มา ปลาแดกยัดใส่อีกนะ ยัดใส่ หอมปลาแดกนะ เจ้าเห็นบ่ ซื้อกินเด้อ ซื้อกินอยู่นี่ก็แซ่บ ดีบ่ดีข้อยว่านี่ยี่ห้อนี่แซ่บกว่าบ้านเฮาตำ แซ่บอีหลี ข้อยสิซื้อมาติดเฮือนไว้ แซ่บ แซ่บ อร่อยมากๆ เดี๋ยวต้องมีปั่นที่สอง ปั่นที่สอง จัดไป ค่ะ แซ่บอีหลีน่ะ แซ่บ แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ จี่จั่งซี้ ทนฮ้อนแหน่บ่เป็นหยังดอก เพื่อความแซ่บ แซ่บกับปลาแดก สมราคา ข้อยบ่เสียดายเงินเลย ยี่ห้อนี้อีหลี แต่อีกยี่ห้อหนึ่งข้อยบ่ชอบ แต่ว่ามันอาจสิโทษ อาจสิมักบ่คือกัน รสชาติอาจสิแบบแตกต่าง คนบ่มักบ่คือกัน แต่ว่าข้อยมักรสชาติแบบอีสานแท้ๆ เลย แบบปลาแดกบ้านเฮาจั่งซี้ ข้อยมัก แซ่บ เนี่ย หอมพร้อม แซ่บ บ่เสียดายเงิน สิไปซื้อมาอีก สิไปซื้อมาไว้ ยามมันมีหยังกินก็นึ่งข้าวขึ้น แล้วก็เอาปลาแดกปกๆ โลดเนาะ ลวกผักลวกหยังขึ้นมาเนาะ แซ่บนะ โอ้ย นี่แม่มึง ปลาแดกตก ปลาแดกตกพื้น สิถูได้ป่ะ สิเหม็นเหี้ยม แซ่บ คลิปนี้ส่ำนี้แหละเนาะ ข้อยสิไปจี่ข้าว ข้อยสิจี่ข้าวอีก ข้อยบ่อิ่ม ปั้นหนึ่ง ข้อยสิไปจี่อีกปั้นหนึ่ง แซ่บแฮง ส่ำนี้อะ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิมีแนวแซ่บๆ นัวๆ สิมาเฮ็ดสู่กินอีก เฮ็ดสู่เบิ่งอีก โอ้ย แซ่บ ไปจี่ข้าวก่อนเด้อ ไปค่ะ